สวัสดีครับวันนี้ baipho Family มาเที่ยวเมืองปัตตานี ที่อำเภอสายบุรีนะฮะ ศาลเจ้าเล่าเอียกงครับผม เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนนะครับ ไว้ที่ไหนครับ มีพระข้างนอกอีก ตีกลองเลย นี่ครับเสียงกลองเป็นฝีมือของสองคนนี้ครับ บรรยากาศรอบๆศาลเจ้านะฮะตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับก็เจ วันนี้ก็เจมาตีกลองให้ศาลเจ้าด้วยครับ อย่าลืมคืนไม้กลองเขานะอย่าเอากลับบ้านนะ <laughs> ที่ศาลเจ้าเล่าเอียกง โอเคครับอำเภอสายบุรีครับ โอเคได้จัดไป ครับ เสียงไม่ต้อง ชีวประวัติเล่าเอียกง เกี่ยวฮะ ก็ชอบพระองค์ไหนครับ หืม องค์ไหนองค์กลางองค์ใหญ่เลยเหรอ ไหว้ยังอ่ะครับก็ ใครที่ชอบทำบุญก็แวะมาได้นะครับ ศาลเจ้าเล่าเอียกงสายบุรีฮะ มาไม่ยากครับผม ตรงนี้ฮะ เป็นพระสำหรับเช่าบูชาครับ เดี๋ยว ไปแวะหา อะไรนั่งกินก่อนตรงนี้ ใช่เป็นร้านอาหารอะไรด้วย นี่ครับวันนี้ baipho Family มาคณะใหญ่ครับตะลุยสายบุรี ใช่ไหมหมามาว่า ดูแล้วน่าจะตรงนี้แหละ <laughs> ดูจากแผนที่60 เมตรเองอะอยู่ตรงแยกพอดีอะ จากศาลเจ้าเล่าเอียกงนะฮะเราก็เดิน ออกมาครับในเขตเมืองปัตตานีนะฮะ มา ร้าน กาแฟร้านอาหารนะครับ อลิฟคอฟฟี่นะฮะ นี่ครับ ดูบรรยากาศในร้านครับ ตกแต่งได้สวยงามดีครับ นี่มี กิจกรรมให้เล่นมีของเล่นให้เล่นด้วยครับ นี่เล่นอะไรกันครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ตึกถล่ม
เออแบบอย่างนั้นแหละ
เขาเรียกว่าอะไรแล้วตึกถล่มเนี่ยเจงก้าใช่ไหม
น่าจะใช่
ครับ
ลงไปหยิบเลยลงไปหยิบลงไปหยิบ
เดี๋ยวเจกหยิบให้เจกหยิบให้ เอาแค่เอาต่อสูงๆเลย
ได้แล้ว ทดสอบก่อน ต้องเอียงก่อน
เก็บไว้ที่ร้านหมู
นี่จับสามอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้ง นี่ไงกับโบ
อเมริกาโน่
เฮ้ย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  เฮ้ยได้เหรออย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โบเล่นอะไรครับ
อ้าวแพ้
อันนี้ยังไม่ได้เอาจริง
ชิมได้ไหม เนี่ยเอาชิม
ชีโน่
อาม่าสั่งอะไรครับ ไหนอาม่าลองชิมหน่อยนี่ลองชิมหน่อย ลองชิมหน่อยมา
ชีโน่
ลองชิมหน่อยครับ
ขอลองหน่อยขอลอง
เดี๋ยวยังไม่
ไม่ใช่
เออสีสวยอะของมานะ มาต้องแบบอย่าเพิ่งกลัวอะไรให้ดูดขึ้นทุก texture
ชอบอะของมาก หวานเนี่ย
แล้วจะเอาให้เจกอีกอันสองอันเลย
มาต้องคนก่อนเดี๋ยว
ให้เจกอีกสองอัน
หวานมันอยู่ข้างล่างไอ้หวานอยู่ข้างบนไง ความหวานอยู่ข้างบน
โอเล่นไหม
ระหว่างรออาหารนะครับ ก็มาเล่นเกมกันนิดนึงครับใช่ไหมโพพี่โพดูอะไรครับอ๋อนี่ นิกกี้เวลาดใช่ไหม พี่กอพี่นากอครับ นี่พี่นากอก็ซื้อรองเท้าเรียนแบบด้วยครับ
ได้ ได้
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมเจงก้านะครับกติกาของเราก็คือ ใครทำหล่น
โดนดีดนิ้ว
โดน โอเคได้
นี่
หยิบออกแล้วก็ไปต่อข้างบนเลยนะ
คนที่จะต้องโดนดีดนิ้วต้องทำแบบนี้แล้ว
ทดสอบอ่ะทดสอบอ่ะไหนตัวอย่างอ่ะ ยกมือขึ้นมาตัวอย่างดีนิ้วอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เจ็บไหม
เจ็บ
<laughs> เจ็บเหรอ เอาใครเริ่มคนแรกใคร
อย่าเล่นแรงด้วย
เอาก็ต้องเล่นแรงๆเลยจะได้
เอา
มีความหลาบจำ
มาผม
แล้วถ้าใครแพ้นี่ใครแพ้โดนอะไร
เวียนนะเวียนนะนี่
ใครแพ้โดนอะไร
ดีดนิ้ว
เป็นยังไงดีดนิ้วไหนยกตัวอย่างนี้
อย่าเอาไว้เอาแล้ว
โอเคห้ามหยิบอันบนสุด หยิบแล้วก็เอาไปต่อข้างบนเลยนะใช้มือเดียว
มันถ้าเลือกแล้วเปลี่ยนอันได้ให้ได้ไหม
ไม่ได้จริงๆไม่ได้ถ้าจับอันไหนแล้วต้องอันนั้นเลย
ไม่เป็นไรหรอกไอ้นี่ไม่เป็นไร
ได้แล้วครับ
โอเค
ตั้งบน
ตั้งบน ตั้งไงก็ได้ โอ้อาหารเรามาแล้วครับ เดี๋ยวกูก่อนเลย
ดีครับ
เอาต้องสลับกัน ไม่เอาตั้งไปเลย
เอาอ่ะกินกับเจ๊กไหม
ใช่ใช่
เผ็ดนะ
อาหารก็มาแล้วครับ
ข้าวผัดปูของใคร
ดูแล้วแต่
มาเลยครับ
ไก่ใคร
ไป
ไม่ร้อน ร้อนเหมือนกันรอก่อน เอาเก็บก่อนกินก่อน
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นต่อครับทานอาหารก่อน
ของพี่จอย จีนนี่แหละ อร่อยเหมือนกันทำสะอาด นะอร่อย ไม่ของ หน้า บุตรยพันธ์